สนับสนุนโดย รถยนต์ Mazda 2 ใหม่
กลับมาสาดความ SEED กันต่อในรายการภารกิจ SEED SAAD ตอนหน่วยกู้ภัยพัน SEED
ถูกต้องครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าสี่หนุ่ม Jetsetter เนี่ยจะต้องฝึกยังไง และจะผ่านบททดสอบได้หรือเปล่า ไปชมกันเลยครับผม
หลังจากที่ช่วยผู้ป่วยกันไปแล้ว เก็บศพกันไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงอุบัติเหตุที่มักจะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คืออุบัติเหตุเพลิงไหม้นั่นเอง
อ่ะเรามาดับเพลิงกันเลยดีกว่าเบื้องต้นนะครับ จะเป็นต้องทำยังไงบ้างครับพี่
อันนี้ก็จะบอกก่อนว่าอันนี้คือผงเคมีแห้งนะครับ เคยใช้กันหรือยังครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
กลัวครับ
เคยเห็นแต่เวลาคุณพ่อกลับดึกๆคุณแม่ถือรอ
ฟาดหัวแรง
เอื้อไปไหนมา
ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มบอกปริมาณของถัง ถ้าเข็มยังตรงอยู่ ก็แปลว่าถังอันนี้ยังใช้งานได้ อันนี้เมื่อเราจะใช้งานนะครับ ต้องมีการถอดสลักก่อน
ดึงสลักออกจึก
อันนี้สมมติว่าไฟกำลังลุก นะครับ แล้วการเข้าไฟขอให้เข้าไปที่ฐานไฟ ไม่ใช่ไปฉีดที่เปลวไฟ มันจะไม่เกิดประโยชน์ในการดับเพลิง แล้วในการเข้าก็ดูด้วย ไม่ใช่ไฟกำลังโหมเข้ามา เราก็จะเข้าไปเป็นไก่ย่างถูกเผา นะครับ
เราจะถูกไม้เสียบ
ใช่
ด้านเหนือลม
ด้านเหนือลมนะครับอย่าไปเข้าใต้ลมอันนี้ถ้าเราจุดไฟปุ๊บถ้ามีลมลมอาจจะเปลี่ยนทิศได้ขอให้ระวังนะครับ
แม่เพิ่งรู้กันนะครับเนี่ยว่านอกจากจะดับไฟกันเก่งแล้ว พวกพี่ยังจุดไฟกันเก่งอีกด้วย
เอาเลยครับลุกลามไปหลังที่2แล้วครับ
พี่โอของเราก็ผ่านฉลุยกับงานนี้สงสัยจะเล่นกับไฟจนชินเอ้ยเอ้ย ถึงท่าทางจะไม่ทะมัดทะแมงเท่ากับพี่โอแต่ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับพี่ที
เอ๊ะแล้วพี่นี่ยังไงฮะจุดแล้วจุดอีกนะครับพี่
พี่หมูมา
ท่าทางพี่หมูนี่เหมือนกำลังรดน้ำต้นไม้เลยนะครับเนี่ยชิลดีจริงๆ
ครับก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่ต้องบอกก่อนว่าการฝึกทักษะในการดับเพลิงไม่ใช่ฝึกแค่ 2-3 นาทีแล้วถือว่าประสบความสำเร็จ ต้องมีการฝึก เบื้องต้นให้มากกว่านี้
ได้เวลามาอัปเดตชาร์ตซีที่มาจากผลโหวตของคนทั้งประเทศกันแล้วค่ะ
เพลงไหนจะซีดเพลงไหนจะโดนกับ Seed Chart Top 20 ครับผม
รัวค่ะรัวรัวค่ะ เฮ้ย พี่ดอก
ถึงเวลากลับมาอัปเดตเพลงสุดซี้ดกันแล้วในสัปดาห์นี้จะมีเพลงอะไรซี้ดโดนใจกันบ้างไปเรียกน้ำย่อยกันก่อนกับอันดับที่ 20 ถึง 11 กันก่อนเลยครับ มาซี้ดกันต่อกับอันดับที่ 10 สัปดาห์นี้ยังคงความซี้ดได้อยู่เรื่อยๆกับเพลงเธอที่ต่างงานจากหนุ่มบอลจารุลักษณ์อันดับที่ 9 ขยับความแรงแซงความซี้ดขึ้นมากับเพลงช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธองานจากพลับอันดับที่ 8 น้องใหม่มาแรงที่พุ่งเข้ามาอยู่ในอันดับท็อป 10 ได้ในสัปดาห์นี้ได้แก่เพลงปิดผนึกงานจาก Friday อันดับที่ 7 กระโดดแซงความซี้ดมาอยู่ในอันดับท็อป 10 กับเพลงรักสามเรางานจากขนมจีนกวินหวายต่อด้วยอันดับที่ 6 ที่ขยับความซี้ดขึ้นมาเรื่อยๆกับเพลงคิดถึงดังๆงานจากณัฐศักดาธร featuring แก้วซาซาอันดับที่ 5 ถึงจะโดนเบียดลงมา 1 อันดับแต่ความมันยังไม่หมดไปกับเพลงไม่ใช่มนุษย์งานจากหนุ่มๆเสลออันดับที่ 4 ถึงจะหล่นมาจากรองแชมป์ในสัปดาห์ที่แล้วแต่ยังคงความซี้ดได้อยู่กับเพลงขาดงานจากหนุ่มๆเพลงกล่าวมาถึงอันดับที่ 3 ที่พุ่งความแรงกระโดดข้ามความซี้ดขึ้นมากับเพลงถ้าไม่รักกันฉันจะไปงานจากนทเดอะสตาร์7อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้โดนเบียดลงมาจากตำแหน่งแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายกับเพลงไม่มีเธอไม่อยากหายใจงานจากเคโอติกพบกันกับอันดับที่ 1 ที่ชาวซี้ดรอคอยตำแหน่งแชมป์ความซี้ดได้ในสัปดาห์นี้ได้แก่เพลงคนบนฟ้างานจากหนุ่มๆพาราดอก
บทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหม่นมองคนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงามวันที่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมายวันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง ช่วยบอกทีได้ไหมว่าเธอไม่เคยคิดบอกทีว่าเขาไม่ใช่เลยสักนิดยืนยันให้รู้ว่าเส้นของฉันผิดที่คิดไปอย่างนั้นต้องการเพียงแค่รู้ว่าเธอมีเพียงฉันสบตากันให้รู้ว่าฉันคือคนนั้นไม่อยากกันใช่ไหมแค่เพียงช่วยยืนยันสักครั้งให้รู้ว่ายังรัก
โอ้ยพูดถึงเพลงที่ส่งมาที่คลื่น SEED 97.5 FM นะครับ ก็ส่งมาหลายซิงเกิลไม่ว่าจะเป็นคืนนี้รัตติกาล น้ำพึ่งพระจันทร์ซิงเกิลล่าสุดนี่คือเซนส์นะครับ
ไม่ได้ไม่นาน
มันโรแมนติกหมดเลย หวานหมดเลย แล้วตัวจริงล่ะครับ เป็นเหมือนเพลงหรือเปล่า
พีเอสเลยโรแมนติกสุด
เอาละ
เออ
ให้โหวตปะล่ะ1 2 3แล้วชี้ปะล่ะ ใครโดนชี้เยอะสุดคนนั้นโรแมนติกสุด1 2 3เอาเฮ้ยเสมอ
ถือว่าเสมอ
เสมอกัน
จริงๆแล้วให้ผมอธิบายดีกว่าคือเอ็ดดี้เนี่ยดูภายนอกจะเป็นคนโผงผางเป็นคนพูดอะไรตรงๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกแต่จริงๆเขามีความโรแมนติก
เนี่ยวันเกิดเราอ่ะแบบไม่ต้องมีดอกไม้ไม่ต้องมีเค้กนะ
ใครพูดนี่ใครพูด
นี่เราอยากเห็นเธอก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเลยพี่เราเรียกพี่โออ่ะ
โอ้อย่างพี่โอเนี่ยดูง่ายเลยคืองานเพลง 90% ของ Jetset'er พี่โอเป็นคนเขียน แล้วดูเนื้อเพลงแต่ละเนื้อ erotic ปนโรแมนติก
จูบด้วยป่ะ
จูบอย่างเงี้ย
ไม่
โนเนีย ฝ่าไฟแดง แต่ละเพลงฝ่าไฟแดงเอาออกแล้วกันดูไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่
ชื่อไฟแดงไปด้วยกัน
ไปที่บ้านพี่โอนี่นะ ที่บ้านพี่โอนี่จุดเทียนนะ
โอ้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไฟดับ
โอ้ยห่างไกลความเจริญ
ถ้าดูแล้วพี่โอน่าจะเป็นคน take care ดีครับถ้าผู้หญิงคนไหนมาอยู่กับพี่โอนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะตกระกำลำบาก ยังไงถึงบ้านส่งถึงที่ไม่ว่าระยะทางจะไกลขนาดไหน
โอ้โห
ก็จะไปส่ง
พี่ดูหล่อขึ้นมาทันทีเลย
คือเรื่องของเรื่องไปส่งจนมาเล่นคอนเสิร์ตไม่ทัน พี่โออยู่ไหนแล้วจะขึ้นแล้วเฮ้ยพี่กำลังซิ่งอยู่
มันลืมการลืมงานเลยเว้ย
ตีผี
อันนี้มันเริ่มออกแนวแย่แล้วพี่
โอ้อันนี้มันไม่ดีอนาคตวงนะเนี่ย มีคนถามมาว่า ทำไมพี่ทีถึงใส่แว่นดำตลอดเวลา
ก็จริงๆแล้วมันมาจากตั้งแต่อัลบั้มแรกนะครับก็มีรุ่นพี่แนะนำคือเราอยากจะ คือเป็นอินดี้ทำเพลงเองอะไรเงี้ยเราก็อยากจะหาอะไรที่มันแบบว่าเป็นเอกลักษณ์นิดนึง ซึ่งจริงๆผมเป็นคนแบบว่าเวลาโดนแฟลชเวลาถ่ายรูปจะแพ้แสงอยู่แล้วจะหลับตาอะไรเงี้ยแบบพอแฟลชมาปุ๊บหลับทุกครั้งก็เลยแบบงั้นเอาแว่นไปใส่เลยเรียบร้อยพอเวลาถ่ายจริงๆก็หลับตาเหมือนเดิมทุกรูปแต่คราวนี้มันมีแว่นมาบังแล้วมันก็เลยแบบดูดีอะไรเงี้ยครับ
เขาเขียนว่าจะต้องใส่แว่นดำตลอดเพราะรู้สึกว่าใส่แล้วหล่อดี
มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง คือด้วยทรงของแว่นบางทีมันแว่นมันทรงมันสวยมันก็ทำให้หน้าตาเราดูดีขึ้น
โดยเฉพาะทรงนี้
นี่หล่อเลยตดแว่นนิดนึง
ตดแว่นนิดนึงตดแว่นนิดนึง
แล้วพี่ดอสอ่ะ
ไหนนะ
ใส่แว่นทำไม
พี่ใส่เพราะว่า <laughs> ตาพี่เล่
แล้วพี่หมูพี่ใส่ทำไม
ปากพี่ไม่เกี่ยวหรือเปล่า
นั่นแหละนี่คือเหตุผล
โอ้โหพี่ดอนอยากจะบอกเลยนะคะว่าภารกิจที่ Jetsetter กำลังเผชิญอยู่เนี่ยเรียกได้ว่าหนักหน่วงแล้วก็ยากยิ่งซีดซาที่สุดเลยทีเดียว แล้วช่วงหน้าเนี่ยเขาจะต้องเจอภารกิจที่ยาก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 ขึ้นกว่านี้อีกไม่รู้ว่าเขาจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้หรือไม่
ติดตามชมกันนะครับกับช่วงหน้าของเราในรายการภารกิจ SEED SAAD ตอนหน่วยกู้ภัยพัน SEED
ชาวบ้านแจ้งมานะครับว่ามีสัตว์เลื้อยคลานเลื้อยเข้าไปในสวนหย่อม